สวัสดีครับพบช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมนะ นี่พี่อุ๋งอิ๋งนะครับปักป้อนกินข้าวกินปลากินน้ำกินตาอาบน้ำไรเสร็จเรียบร้อยกันหนังผักนะครับลมพัดดีครับผมเตียงนี่ บรรยากาศก็น่านอนเล่นหนังเล่นครับผม ก็ที่ลุงเดียลงคลิปไปนะครับผมเนาะ นี่เด็กๆงงครับผม พอดีพี่อุ๋งอิ๋งทำเพลงนะครับร้องเพลงเล่นๆนะครับผมนะ ได้ไหม
แม่มาแล้ว
นี่เลยหมูกินข้าวกับหมูเพิ่งตื่น
แม่มา
ตกใจกับได้ยินเสียงเพลง <laughs>
คุกคังอ่ะ
ไม่เอานะไม่เอานะ ฟังเพลงหนุนพี่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงซ้อมร้องเพลงอยู่หนุนนะ ฟังเพลงกัน พี่โดยังฟังเลยตะกี้พี่โดยังร้องตามเลย
พี่โดร้องเพลง
น้องได้ยินไหมตะกี้มันได้ยินมันหลับอยู่มันตื่นเลยออกไปนอนดูอยู่
เหรอ
แต่เก็บภาพไม่ทันตะกี้ฮะหมูเนาะใครร้องเพลงอ่ะ ใครร้องเพลงอยู่พี่อุ๋งอิ๋งอ่ะฮะ ใครร้องเพลงอยู่อ่ะ
พี่อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋ง
พี่อุ๋งอุ๋งอ่ะ
อุ๋งอุ๋งร้องเพลง
พี่อุ๋งอุ๋งร้องเพลงอยู่อ่ะร้องเพลงอยู่ใช่ไหม ไหนไปดูดิใครร้องเพลงไปดูดิใครร้องเพลงอ่ะ
อุ๋งอุ๋ง
ไม่มีอารมณ์หรอกหมู หิวก็หิว
หิวอ่ะ
แน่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  แน่ แน่แน่แน่ เอาดิเอาดินี่อะไรนี่อะไร <laughs> เอาดิเอาดิ
มา
อย่านะไปมัมมัมเร็วไป ไปเร็วมัมมัม
มา
เพิ่งไปตะกี้เนี่ยยังไม่ทันได้ไปที ใช่ไหมน้อง ตูนไปส่งเสื้อให้ FC เนาะ เฮ้ย มู มันกินดีๆบุญรอดลับ ทำตาอ่อนใจปล่อยไม่ปล่อยหรอก วันนี้ หิวอ่ะน้องหิวอ่ะ
หมูหิวแล้วครับ หมูหิวแล้วครับ
หิวอะไร นะ นอนหลับอยู่ตะกี้ ได้ยินเสียงเพลงกระโดดตึ๊ดเลย
เห็นปากไหมเป็นตรงเนี้ย เอาไปถูเพราะเวลาเดิน เวลาเดินนะ
ไหนดูดิ
เวลาเดิน
ไหนดูดิดูปากดิ
ตามข้างทางนะชอบเอาจมูกถูกับพื้น
ไหนดูดิ
ดูนั่น
ไหนดูดิ แน่นะแดงไหนดูดิไหนดูดิว่านิดเดียวเร็ว
ได้แผลเลยอ่ะ
อ่ะ
ได้แผล
ฟังเพลงไหมเนี่ยจะฟังเพลงไหมจะฟังเพลงหรือจะกิน อ่ะขอมือก่อนเร็วกินไหม
ขอมือก่อนลูกขอมือ
อ่ะกินไม่กิน
อ่ะขอมือ
นี่
อ่ะขอมือก่อนเดี๋ยวให้มัมอ่ะขอมือ
ขอมือนี่ขอมือเอาเร็วกินไม่กินเร็ว
ขอมือ
จับมือก่อนเร็วจับมือก่อนเร็วเร็ว
อ่ะขอมือ
เร็ว นิดเดียว นี่ ได้ ได้ ขี้โกง จับแม่มันนะ เออ ฉลาด แม่ฟังเพลงมัน พี่อุ๋งอิ๋งร้องอะ เดี๋ยวแม่ฟังนะ แม่ฟังถ้าเป็นนะ เอากินเร็ว กิน กิน เออ น้องเก่ง เร็ว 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 ดีดีก็กินแล้ว เร็ว บุญรอดก็กินแล้ว เร็ว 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 กินเร็ว อะไร เป็นไร
งอน
ไม่อร่อย
งอนอะไร
หรือเป็นอะไร
บอกก่อน งอนอะไร
บอกสิเป็นไรฮะ น้องเป็นไร ไม่อร่อยอ่ะ
งอนอะไร
ฮะ บอกก่อน ฮะ เป็นไรฮะ ไปกินไปเร็วไป ไหนดูดิ ไปกินไป โอ้ ไปกินไปเร็ว ไปเร็ว เอาขนมให้น้องเขาได้ไป ขนมให้น้องกินก่อนเร็ว เอาเร็ว เร็ว กินให้เสร็จอะ เดี๋ยวนอนฟังเพลงนู่น พี่อุ๋งอิ๋งซ้อมร้องเพลงอยู่นู่น เร็ว กินให้มันเสร็จเร็ว เร็ว เร็ว เดี๋ยว น่ากินจังเลย กินเร็ว เออ เออ เอากินเร็ว กินเร็ว เอาขนมดีกว่าถ้างั้น เอากินเร็ว กินเร็ว เออ พอ พอ ลองดูก่อน เอากินเร็ว เออ น่ากินด้วย เออ เออ เอา เออ
เก่งมาก
เออ
เก่งมาก
เอ้ย น้อง โอ้ กิน
หมูกินผักเว้ย หมูกินผัก
เอาแจ่วด้วยไหม
เอาแจ่วบ่
จิ้มแจ่วไหม
แจ่วปลาแดกบ่
ลวกครับผม FC เอากินเร็วเร็วเร็ว กินเร็ว เออ กิน กิน เออ เก่ง เก่ง น้องเก่ง เออ เออ กินเสร็จได้นอนฟังพี่อุ๋งอิ๋งร้องเพลงดีกว่าเนาะ กินให้เสร็จเร็ว เร็ว เออ งั้นโด้กินหมดนะ ว่าหมูกินผักเลยเว้ยวันนี้ แสดงว่าเบื่อแล้วใช่ไหมไก่ตับ น่า เออ กินเร็ว กิน เออ เออ กินเร็ว
เก่งมาก
เอากิน กิน เออ หมูกินมังสวิรัติวันนี้ เอาเร็ว
กินเจเหรอ
เออ
กินเจละ
เข้าพรรษาแล้วนะ กินเจนะ นะ เอากินเร็ว กิน เออ กินเร็ว เอา เออ เอา
เก่งมาก
เอา เอา เอาเร็ว เอา เออ กิน เอากินเร็ว เอาเร็วเร็ว เดี๋ยวโด้มาโด้กินหมดนะ เร็ว กว่าจะได้กินครับ
เออรอดรอดอย่านะรอดอย่านะ
เร็วเร็วเร็วมันรอดมาเร็วหน่อย
หมูนะ
เร็วกินเร็ว เร็วเร็วบุญรอดมาเร็ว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  เออกินเร็วเออ
ของหมูของหมู
เออเออเอากินเร็วกิน โอ้ยลีลากิน กว่าจะได้สักคำดูเบียด
สรุปโอเคตับในหม้อนั้น ไว้ให้เชอรี่ ไม่มีกับข้าวละ
เชอรี่ไม่รู้โดนล่ามอีกหรือเปล่า สงสัยเจ้าของไม่อยากให้ออกไปเที่ยวมั้ง ไปเที่ยวไกลหากินไกล
อยู่ฟังน้องคู่กับมี่
เออมันไปเที่ยวไกลไปถึงลิงไอไหม
น้องคู
ดู ก็ได้เบียด
มัมมัมมัม มัมมัม
เชอรี่โอ้เชอรี่มาเร็ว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  ไม่สนเลย แสดงว่าถูกปาก
ชอบกินผักต้มเหรอ
มังสวิรัติเนี่ย <laughs> เอาเร็วเออกิน เออ เอา
หมูกินผักต้มแล้ว
อร่อยอ่ะมันอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ เอาเร็ว
ต้องเอาน้ำล้างตรงนั้นอ่ะ ถ้ามากินเสร็จ
เอา กินเข้าไปเออ อาหารไม่กินครับ FC
จะกินผัก
วันนี้อยากกินผักขึ้นมาเอา เอากินเข้าไป เอากินเข้าไป เออ
มัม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 
หมูกินมังสวิรัติเลยวันนี้ ข้าวพรรษาเลยหมูเนาะ เออ โอเคครับผมเดี๋ยวหมูกินก่อนกับต้องย่องกับผมไม่อันไม่กิน โอ้ <laughs> อะไรนะ กะหล่ำ
กะหล่ำต้ม
กะหล่ำต้มเออเอากินกินกิน เดี๋ยวครับยองหมูกินข้าวก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมนะ พอดีพี่อุ๋งอิงซ้อมร้องเพลงนะครับเดี๋ยวกลัวติดลิขสิทธิ์นะครับผมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม